จ้าเอ๋พี่น้อง ทุกคนทุกคนมากินข้าวนำข่อย อันข่อยเฮ็ดอันต้มกระดูกหมูหัวก็แล้วมั้งหั่นเพราะว่าสิไปกินมื้อแลงข่อยเห็นมันหอมไหมข่อยว่าโอ๊ยอดบ่ได้ข่อยกินก่อนเลยมื้อแลงข่อยว่ากันใหม่ นี่รอข่อยกินต้มกระดูกหมู เห็นบ่จ้าข่อยก็ลืมเอากล้องให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่ โอ้ยเอากล้องให้พวกเจ้าเบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะบ่ แล้วก็เอากล้องให้พวกเจ้าเบิ่งคักๆก่อนจังสิบ่ได้ตะแคงถ้วยเนาะจ้าเนาะ แม่ใหญ่ทำความสะอาดสระ อากาศมันดี <coughs> สมัครน้ำลายเจ้าของ บ่มันหอมเลยมันหอมนี่ต้มกระดูกหมูอัน อีหยังก็ล่ะผักกาดดองไหมจ้ะ แล้วก็กับนมกับข้าวสวยบ่ข้าวสวยข่อยเต็มจานเลย สาคูพ่อใหญ่เอานี่ใส่มันใส่ติงลิงบ่ สิพากันเล่นน้ำแล้วได้กินข้าวอิ่มนี่ อากาศมันดีได้22องศา พ่อใหญ่ทำความสะอาดสระแล้ว โอเคมากินข้าวนำข่อยมองเห็นชัดบ่น้อนั่น มากินข้าวนำข่อยจ้ะ นี่นะ อาหารแลงเนี่ย อันแต่ว่าข่อยกินตอนนี้บ่แม่นอาหารแลงจักอาหารหยังบ่แม่นอาหารเที่ยงพร้อมข่อยเห็นมันเป็นตาแซ่บไหมจ้ะข่อยก็เลยเอามากิน <laughs> แล้วแต่เธอคือว่าน่ะ มื้อแลงก็กินอันนี้คือเก่ามื้อแลงนี่กินอันนี้แล้วก็ผัดอันผัดผักบุ้งแล้วก็ผัดอัน ผัดอีหยังก็ผัดใบกะเพราไหมจ้ะแล้วก็ทอดไข่ดาว พี่กลมสิย่อยใส่เสียข่อย มา สุดยอดเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักกาดดองพี่น้องผักกาดดอง ฮ้อน แล้วเป็นขยัน ขยันคักไง แซ่บไปน้องแซ่บแซ่บ แซ่บไหมแซ่บไหม โอ้ยฮ้อน โอ้แซ่บ ฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดตุกใหม่ๆหอมเตะจมูกห่วยๆโอ๊ยอดบ่ได้ฮอดมื้อแลงเอามากินเลยบัดนี้โอ้สุดยอดเลยมื้อแลงก็กินอันนี้ล่ะ สุดยอดสุดยอด แซ่บครับ กระดูกหมูค่ะ นึกว่าเสียงนก ต้มเปี๊ยะครับ สุดยอด แล้วหรอวะ ข้าวเดียวพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วแต่เธอว่า แล้วเพิ่นสิไปเบิ่งทีวีต่อมา แบบ แซ่บ แซ่บคัก ข้าวงามคักเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสวยก็คือมันงามแท้แบบ งามคักเนาะเดี๋ยวเห็นชัดบ่จ้ะ แซ่บ สุดยอดเลย อย่างไร กระดูกไหม ต้มกระดูกหมูพี่น้อง กระดูกหมูกระดูกหมู กระดูกอ่อนกระดูกแก่ในกันน้ำกันมืด แซ่บแห้ง สมัยที่ข่อยไปนั่ง บ่แม่นไปนั่ง สมัยที่ข่อยขายลอตเตอรี่อยู่ป่าตองไหมจ๊ะอยู่บ้านตาลไหม ตลาดบ้านตาลข้าวเที่ยงข่อยก็สิไปนั่งกิน ต้มกระดูกหมูใส่อันผักกาดดองอยู่ในตลาดบ้านตาลมีป้าคนหนึ่งเพิ่นขายอยู่หั่นล่ะจ้ะ แซ่บข่อยไปนั่งกินแทบซุมื้อ ข่อยไปนั่งกินแทบซุมื้อแล้วก็เทียบกับผัดเผ็ดปลาดุกไหมจ้ะ ผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บคัก ย่ายังบ่ฮู้ จำชื่อเลาบ่ได้ แม่ค้าตลาดบ้านตัน เป็นนั่น นั่นก็ เป็นนั่นลูกค้าของเมื่อสุคน ไปขายลอตเตอรี่ให้หมู่เพิ่นหั่นขายลอตเตอรี่ให้หมู่เพิ่นแม่ค้าขายผักขายซีฟู้ดขายหมู ขายกับข้าว ไปขายลอตเตอรี่ให้หมู่เพิ่นหั่นไปเว้ากับหมู่เพิ่นไปจอยเอาแล้วหมู่เพิ่นซื้อหมู่เพิ่นก็ซื้อ <laughs> เขาเคยเว้าม่วนไง <laughs> หมดแล้วย่องเจ้าของ <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บแห้ง ท่านถามว่ายายกินซ่าๆก็ได้เด้อ กินก็กินแล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเร็วว่าซั่น เป็นจังซี่มาแต่ใดแต่ไรสิยายจ้าเป็นจังซี่มาแต่ใดแต่ไรพี่น้อง เป็นจังซี่มาแต่ใดแต่ไรแก้บ่หายพี่น้องยายก็แก้เจ้าของเนาะ คันก็แก้เจ้าของกับเนี่ยตายแล้วไปเกิดใหม่ จังสิได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่เนาะจ้าเนาะเห็นบ่ ตายแล้วสิได้เกิดบ่ล่ะ บ่ได้เกิดดอก ไม่คนอื่นเพิ่นเกิดแน่ นี่จะเกิดทุกชาติได้ซะเนาะ เกิดชาติเดียวกับพ่อล่ะใช้ชีวิตให้คุ้มเนาะ เห็นบ่ เงียนเข้าไปกระดูก แซ่บแฮง แซ่บแท้ มาหน่อยก็ไปใส่น้อยหน่อย นั่นหับตัวนี้ เอากระดูกให้มัน เอากระดูกให้มันอีกเดียวบ่มันไม่ซีน ซีนก็กินหมด ก็เลยตัวมา แซ่บไหมแซ่บพี่น้องแซ่บ ข่อยมักกระดูกเพราะยังวะชาติที่แล้วข่อยเป็นหมาบ่ เลยมักกระดูก มันบ่ เดี๋ยวตัวเธอ มันบ่ฮู้ได้ว่าข่อยมากินข้าวนี่มันบ่ทันได้ฮู้อยู่เพราะว่าหูบ่ค่อยดีไงตาก็บ่ค่อยดีมันเฒ่าแล้วหมาข่อย จมูกก็บ่ค่อยดีดอก เป็นหยังล่ะอีแม่แห่นแทนนี่ลูกหล่ะ อีแม่กำลังแห่นแทนอยู่ บ่สน อย่าด่าข่อยเด้อจ้ะเด้อ ข่อยมักกระดูกด่าโลดบ่ขี้คร้านว่าฮักคือเก่าอ่ะ บ่ แค่หักซะเนาะ แฟนคลับว่ายายจะไปใส่ฟันปลอมติซั่น ยายจะไปใส่ฟันปลอมมาติซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ยข่อยสิบอกหยังให้คันข่อยใส่ฟันปลอมนี่แข้วข่อยคือหักไปโดนล่ะ เพราะข่อยกินอุบาทโพด กินคักกินแน่ ฟันปลอมบ่อดทนคือฟันแท้เด้อ คันใส่ฟันปลอมนี่กินอีหยังก็บ่ค่อยได้กินกระดูกก็บ่ได้ กินผักสิมันหย่ำจั่วจั่วหยังข่อยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย กินสิมันแข้วหักก่อนข่อยจังสิไปใส่ฟันปลอม คันบ่หักคือสิบ่ได้ใส่ดอกพี่น้องฟันปลอม โอ้แซ่บแฮง โอ้แซ่บ งง ไม่แม่น แมงวัน ว่าพี่ ก็ตั้งพริกมันหน่วยหนึ่งจะว่าข่อยกล้ากินบ่ข่อยสิลองกินเบิ่ง แต่เห็นแต่เนาะเดี๋ยวเห็นกระยานแล้ว คนอื่นบัญชีมาเอิ่นซื้อบอกเจ้ากินข้าวอีกแล้ว มันก็คิดได้ บ่ อย่าด่าข่อยได้จะหักข่อยไว้ ข่อยเป็นคนขี้ลืมไปเลย เป็นคนขี้ลืมเนาะ ให้ตัวบ่ลืมขี้ ว่าก็ลืมขี้นี่โอ้สุดยอดเลย แล้วก็เพิ่ม จะมาตอมแก้วน้ำอีแม่ลูกล่ะมันเป็นเชื้อโรค กัดอีกแล้ว อ้าว เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแซ่บ กระดูกหมูอีกก่อน แล้วกระดูกหมูมา3ตีน ก็สั่งมา3ตีนเดียวไปกินมื้อแรกไง เปียดีเปียสุดยอดเลย อากาศดีเนาะ มิดซีรีส์รถมันไม่ลมมันนี่ สิพากันเล่นน้ำ วันนี้เป็นเปิดอัน ทำความอุ่นไหม เปิดเครื่องทำความอุ่นให้น้ำมันอุ่นเล่นได้ มี12 องศามัน ใช่ค่ะว่ากินข้าวอิ่มใหม่ๆอย่าไปเล่นน้ำนะยาย ข้อยก็พักให้สักครึ่งชั่วโมงก็จังเล่นจ้ะ โอ้แซ่บ สุกแห้งๆเลย พี่น้องเอ้ย น่าแซ่บ ไปต้มกินเด้อ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองพี่น้อง คันบ่อยากให้ผักกาดดองมันสมพวกเราคั้นน้ำมันออกคั้นออกน้ำหนึ่งพอ บ่ได้ไปคั้นสองน้ำเด้อ พออย่างหัวคั้นสองน้ำมันเปียง มันเปียงน้ำพี่น้องคั้นน้ำหนึ่งพอเชื่อก่อนเด้อ แซ่บมันเลิศแม่นแต่โอ้ยแซ่บแห้ง พี่น้องคอยสาวใส่ออกมา มันอยู่ในหูในบอลในเหลือบพุ่นน่ะสาวออกมา คือว่าที่เขาบ่ซนข่อยกินหยังข่อยแซ่บข่อย กินบ่ลด ขนาดบ่สบายยังกินข้าวแซ่บ นี่ไร เจ็บคอพร้อมบ่ซน สดน้ำร้อนๆนี่อ๋อ นั่นเองแต่มันเป็นลวกคอนี่อ๋อแซ่บแฮง ตัวไม่แห้งออกหูดังเลยแต่เธอ ผู้ใดใจบ่ถึง ใจบ่ถึงห้ามเบิ่งนะจ๊ะเด้อขอกินข้าวเจ้าสิหัวใจวาย ยันพวกเจ้าหัวใจวายหรอวะ ใจไม่ถึงห้ามดูเนาะ แม่นบ่ กินข้าวบ่คือหมู่คือพวกได้ข่อย สวบเอาเด้ เนาะ ใจไม่ถึงห้ามดูเพิ่นว่าบ่ แซ่บ ไปไกลเด้อแมงวัน ลิ้นต้วยเข้าปากเฮ็ดจังได๋ สูญพันธุ์มาเด้อ มื้อนี้กินข้าวสะใจ พี่น้อง สุดยอด เลิศสแมนแตนนั่นนะกระดาน แมงวันหน่อย โอ้ยข้าวหมดแล้วตัวนี้มันก็ได้เฮิงท้องอยู่โอ้ยอันนี้ก็หมดแล้ว ระเบิดลง ระเบิดลงบ้านข้างๆบ่ ยินเสียงบ่พวกเจ้า เพิ่มลงตัวขอกินข้าวอิ่มก่อน เดี๋ยวโตนขอได้เห็นว่าก็ได้ ข้างๆเพิ่นอันนั้นเพิ่นเฮ็ดสวนผัก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลูกผักปลูกหยังไว้จ้ะ หน้าหนาวมันหมดแล้วไง บ่ เพิ่นเป็นคนอันนั้นเด้ เพิ่นเป็นคนอันประเทศฝรั่งเศสข้างบ้าน เพิ่นเป็นมะเร็งเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะตอนนี้ต้น เวลาเพิ่นปลูกผักปลูกหยังเพิ่นก็เอายื่นมาให้เด้เอาข้ามกำแพงมาให้ ข้ามกำแพงมาให้ คันได้ยินเสียงข่อยอยู่แถวๆเพิ่นก็เอิ้นสุปูสุปูมาเอาอันนี้เอานั่นหั่นนี่ เพิ่นดีๆเฒ่าแล้ว เพิ่นมักปลูกผัก ปลูกทุกอย่างเลยเด้พริกเพิ่นหน่วยใหญ่ๆ เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะน้ำกับอันนี้น้อยหนึ่ง เข้ากับมืด แกงกับมืดได้นี่บ่อิ่มได้นี่พี่น้อง ป้าก็คือกินหลายแท้ ป้าตัว แซ่บน้ำซุปมันไม่แซ่บ เดี๋ยวน้ำซุปมันน้อยหนึ่ง เมื่อไหร่พี่น้องเข้าก็เมื่อไหร่ ข้าวเหนียวจากปากก็มี เยอะเพิ่ม ปานคนแขววองโหลดกินข้าวกันเลย แซ่บ ปลากระดอง พี่น้องเอ้ย มันคำสิเว้า เม็ดเดียวกับบ่เหลือเขา ได้กระดูกด้วยอันหนึ่งสีแห้งกระดูก กระดูกมันสุดยอดเลย กระดูกหมูพี่น้อง แฟนคลับว่า กินหมูบ่ได้ยายสั่นข่อยเป็นอิสลามสั่น ข่อยกินเพียได้จ้ะเด้อ ข่อยเห็นเจ้ากินข่อยเลยอยากเจ้าจ้ายายสั่นเจ้าข่อยกินบ่ได้ว่าสั่นว่า บ่ยังไปยังข่อยสิกินเพีย ข่อยกินเพียแล้ว จ้ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย กระดูกอันนี้ตีหัวหมาตายบ่ หมาข่อยแหน แต่ว่านี่หมาบ่ได้แหนข่อยแหนแทนหมา จ้ะ แบบแท้แล้ว แซ่บไปหน่อย กระดูกอ่อนไหม แหนหมด กินไปเลยพี่น้อง ทั้งแขวมีแหนไปมันแขวหักแหนบ่ได้ค่ะ จะเพิ่มหักเด้อแขวเด้อ อายุจาก100 ปี ตั้งท้องหัก บ่เอาโดนเอา100 ปีกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจะอยู่โดนอะไร แม่นบ่ นั่นเขาว่าพ่อใหญ่เจ้าจะห้ามเฒ่าเด้อห้ามเฒ่าเจ้า คันเจ้าเฒ่าเขาเครียดให้เจ้าเนาะพ่อใหญ่เลยบ่กล้าเฒ่าพี่น้อง พ่อใหญ่เขาเครียดให้เรา งึดหลายพ่อใหญ่โอ้เขาย่านเขาเครียดเขาย่านเจ้าเครียดให้ข่อยข่อยบ่เฒ่าดอกสำหรับพ่อใหญ่น่ะ ดีแล้วสนอกเสียฟังข่อยนี่เด้อสนอก เยี่ยมแล้ว โอ้แซ่บ บ่เหลือไปให้หมาเลยตัวนี้ บ่ต้องให้มันดอกหมามันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันถากินอย่างเดียวหมาข่อยน่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เป็นพี่น้อง ต้องให้มันดอก แหนไปหมดเลย มันแซ่บกระดูกอ่อนน่ะ บ่ได้สิด่าข่อย โดนหลายเด้งอยู่คลิปนี่เพราะหยังบ่แฟนคลับสิด่าข่อย ด่าโลด เพิ่นว่าแฟนคลับด่าแซงแฟนคลับหัก จูบเอาบ่มันหูจังป้องจูบมา โดนหลายเด้งอยู่เด้งไง9เด้ง8เด้ง7เด้งพุ่นน่ะเอ้าลองเบิ่งซะแล้วไปก่อนพอพอแล้วพอแล้วหมดเกลี้ยงลิ้นเลย เสียงแมงวันบ่ เสียใจกินอิ่มแล้วแมงวันจังมา <laughs> แมงวันใหญ่เห็นบ่ตอมไปเลยบัดนี้มีปัญญาตอมไปเลยบัดนี้ มองหันมีแมงวันหน่อยมันมีแมงวันใหญ่มาก โอ้ยตอมประโดดมีปัญญาตอมอิ่มแล้วบ่สน